สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้าวันนี้พี่โยจะพามาดูแมรีกับน้องแก้มแกะของฝากนะจ๊ะของฝากนี่ก็จะเป็นของฝากจากพี่สอนนะจ๊ะพี่ที่อยู่ต่างประเทศที่ว่าเคยซื้อโต๊ะม้าหินอ่อนให้พี่โยแล้วก็
อันน้องเกมหันมานี่เดี๋ยวลูกเออ
ให้ทุนมา
ยาวๆมายายจะได้ปาดเออ
ซื้อของ ไอ้กินปีมงปีใหม่เทศกาลหลายๆอย่างนะจ๊ะนี่
เห็นไหมลูก
แต่ว่าที่ว่าจำได้ยังไงคือพี่สอนที่ว่าซื้อโต๊ะม้าหินอ่อนให้นี่เลยนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า พี่ส่งอะไรมาให้เดี๋ยวจะพี่แกก็โทรมาบอกแหละแต่ว่าแกบอกอยากเป็นเซอร์ไพรส์ได้ไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่ว่าจะมีของส่งมาให้นะจ๊ะหลายอย่างอยู่ มาจะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรอยู่นี่เดี๋ยวก่อนทำกับข้าวกินเดี๋ยวมาแกะดูของก่อนเดี๋ยวจะ
แล้วเมลี่จะแกะนะจ๊ะเด้อ
อ่าฮะ
โอ้มีจะคมเหลือเกินเนาะ
มีดก็คมไปหมด <laughs> มีดคมไปหมดเลย
รีบยังคน
มีดยังคมไปหมดยังวะ อันคมก็ไม่ได้เอามาแต่เรารู้อันคมมาเลย
มาสองกล่องเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะมาลุ้นกันว่ามีอะไรถึงนะจ๊ะนี่ พี่บอกว่าเดี๋ยวรอให้เป็นเซอร์ไพรส์อ่ะพี่ไม่บอกแต่ว่าแต่จะบอกว่า
<laughs>
ของ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
เออน้องแก้มตื่นเต้น
อะไรเนาะนี่เนาะ อ้าว
อะไรอ่ะ
เป็นของกินหรือเปล่าลูกนี่เนี่ย
ของกิน
อืม
<laughs> เห็น
แก้มแกะแต่ของกินแหละน้องแก้ม นั่นเลยแหละจ้ะ
เป็นอ๋อมันเป็นอันเนี้ยปลาหรือเปล่าปลาแห้งปลาหวานแห้งอ่ะ
เหมือนปลาหวานนี่
ที่แบบกินตกกินแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะเป็นขนม
อืม โอ้โหมาก็กลัวมันหมุนดิมันเป็นแบบนี้
แต่ก็ นี่ไง
เออจริงๆด้วย
โอ้
อร่อยมาก
<laughs> นี่จ้ะ
น้องแก้มเคย
เป็นแบบนี้จ้ะ
ทาง
กินแล้วนี่ถึงว่าอร่อยมาก
ทางนั้นเคยกินแล้ว
<laughs>
ปลาหวานแผ่นกรอบนะจ๊ะนี่
สงสัยจะมีมืดนั่นแต่ว่าจ้ะนี่อันเดียวกันแหละจ้ะนี่ มีอยู่สี่กล่องจ้ะสี่โอ้ยสี่ โอ้ห้า
อ่าแพ็คนี่
ห้าแพ็คจ้ะ แบบเดียวกันเลยอ่าน้องแก้มเอาเอาโยกไปทางนู้นอ่าเดี๋ยวเอาอันนั้นมา
แต่กล่องกล่องนี้นักมาก
อ่าเดี๋ยวรุ่นกล่องที่สองกันเด้อจ้ะนี่
<laughs> แต่นี่รอยรอยกล่องบุ่มบิ่มหมดเลยนี่
ถูกใจน้องแก้มเขาเลยจ้ะนี่ขนมนี่
อันนี้นักมากเลย
อืมบุ่มบิ่มได้ มีดนี่เวลาตอนปาดมันไม่ค่อยจะเข้าดอกถ้าเข้ามือคนนี่มันคอยแต่คม อืม
ฉีก <laughs>
อืม อืม อ่ะลุ้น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 น้องแก้มว่าอะไร
อะไรอ่ะ ของกินแน่นอน
อ้าวอันนั้นไม่ใช่ของกินนี่นะ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ของกินนี่
อันนี้ของกินอีกเช่นเคย
อืมของกินอีกเช่นเคย อุ้ยแลเห็นเป็นกีบกีบ
ปลาเหรอ
ป่า อู
โอ
กระดาษอะ
้
้นี่
ไรอ่ะ
หลานเขาหรือว่าลูกเขาโฆษณาหลานเขาหรือเปล่า
โอ้โห
นี่จ้ะเป็นเป็นปลาดาวจ้ะ โอ้อันนี้ก็ของกินนี่แกนี่
กินแบบ
นี่ก็เป็นแบบเป็นปลาหวานก็จะแบบแต่แบบมันมันมัน
ปลาหวาน
อันนี้เป็น
กรอบเนาะ
แต่อันนั้นนี่
แบบ
อันนี้เป็นแบบนะ
เป็นแบบเหนียวโอ้หลายอย่างอยู่จ้ะนี่
ใช่โอ้ยหลายอยู่
อะไรอ่ะ
โอ้
อืม
อันนี้คือจะมีแต่อันนี้เดี๋ยวจะห่อหลายห่ออยู่จ้ะนี่
วาง
โอ
โอ้
ข้างล่างดาเอาน้องแก้มมาวางเทิน
้
พี่บอกว่ามีหกประมาณหกรายการน่ะลอง
นั่นก่อนดูลูกเออนะ
หก
เช็ค
อ่
อย่าง
นับดูด้วยว่าหกรายการไหมนี่
า
สองแล้ว
นี่ก็เท่ากับหนึ่งสามรายการ
สามอันนั้นด้วยนี่
อันหนึ่งสองเลยเนาะนี่
สามแล้ว
โอ้มีกุนเชียงด้วยนี่
อ่า อืม
อันนี้เจียงที่สี่
จ้ะ กุนเชียงนี่โอ้เป็นหมูเดี๋ยวน้องแก้มโอ้มีปลาหมึกด้วยจ้ะดูดู
ห้า
โอ
โอ้ย
้นี่
ปลาหมึกตัวงามๆเลยจ้ะ
ของโปรดแมรี่เลยจ้ะนี่ปลาหมึกนี่
<laughs> นี่
โอ
ปลาหมึก้สองกุนเชียงสองแล้วก็อันนั้นสักสักถุงลูกนับดูน้องนับดูนับถูกไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ปลาดาวถุงหนึ่งจ้ะปลา
หนึ่งสอง สาม
เป็นปลาที่ว่าตากแห้งแต่ว่าทำเป็นวงกลมนี่เลยจ้ะ
ดาว
<laughs> เดี๋ยว เอฟซี จะเข้าใจว่าเป็นปลาไข่ส่งปลาดาวมาให้แมรี่กินอีกเนาะไว้จ้ะนี่
เขาเรียกว่าแบบเป็นวงกันเลยแมรี่ก็เรียกปลาดาว
แปด เก้า สิบ สิบถุงค่ะ
สิบห่อเลยโอ
โอ้ตั้งสิบถุงเลย้นี่
นี่จ้ะ
โอ้ยทำโปรดหนุ่ง
อันนี้
น้อง
แก้มเลยเนาะนี่
น้องแก้มขอบคุณพี่สอนย่างนี่ลูกเนี่ย
จับแก้มแม่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณลูกสอนเด้อลูกเด้อให้มีความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทุกสิ่งทุกประการขอให้รวยๆเฮงๆส่งมาให้แม่ดีทำเหนือขอไป
เออ
เงินทองไหลมาเทมาหาลูกสอนให้มากกว่านี้เด้อลูกเด้อรวยๆเฮงๆจ้าหลักเด้อลูกเด้อ
อาจารย์นี่ก็ดูของเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปทำกับพงกับข้าวกันนะจ๊ะเดี๋ยวให้แมรี่เก็บ ใส่นั่นไปก่อนจ้ะนี่
น้องแก้มชิมก่อนไหมเราจะถุง
อยากชิมอันไหนลองชี้บอกยายด้วยนี่เอออ่า
เอออ้าวชิมแกชิม
ยากแยะ
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้ก็ได้เวลาทำกับพงกับข้าวเลยวันนี้น้องแนนจะทำเมนูอะไรเนาะนี่กับข้าวนี่
แกงเห็ดผึ้งขมใส่หน่อไม้สดจ้ะ
นี่จ้ะเห็ดผึ้งขมที่พี่โยไปหามาเด้อจ้ะนี่อืมเจ้าน้องแนนชิมว่าชิมแล้วไม่ขมดอก
กินกับส้มตำอร่อยดีจ้ะ
มาดูมาดูขั้นตอนการทำแล้วก็วัตถุดิบมีอะไรดึงนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้ะนี่
พริกสดตำกับกระเทียมเลยจ้านี่ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ข่าตะไคร้จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ
น้ำเขียวๆนั่นอะไรเนาะนะ
น้ำใบยะนางก็ตำกับแป้งจ้ะ เป็นข้าวสารที่แช่น้ำแล้วก็มาตำแล้วจ้ะ
นี่เป็นสูตรการแกงเห็ดผึ้งขมนะจ๊ะของสูตรบ้านพี่โย
ก็ เอาหน่อไม้กับเห็ดใส่เลยเนาะจ้ะ
อืมเป็นตาแซ่บแท้ หน่อไม้ก็หน่อไม้สดเลยเด้อจ้ะนี่
พอดีเพื่อนบ้านเขาให้มาจ้ะ เลยเขาให้มาซบจังหวะพอดีเลย
นี่จะบ้านพี่โยกับเวลาเพื่อนบ้านมีอะไรก็จะมาแบ่งมา แบ่งกันกินแบ่งกันทำกินไปนะจ๊ะนี่ ก็เวลาบ้านพี่โยมีบ้านพี่โยก็แจกเหมือนกันนะจ๊ะ คือไม่ได้หวงกันจ้ะก็ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือกันนะจ๊ะอะไรพอให้ได้ก็ให้นะจ๊ะ
เดี๋ยวรอให้เดือดเราค่อยมาปรุงเครื่องอีกทีเนาะจ้ะมาดูว่าใส่อะไรได้
ขั้นตอนต่อไปน้องแนนก็จะใส่เครื่องนะจ๊ะว่ามีอะไรดึง
นี่เป็นน้ำปลาร้าด้วยจ้ะ
พี่โยก็เหนื่อยกับไฟบ้านพี่โยเออนี่นะ ไฟถ่านนะจ๊ะมันไม่ค่อยร้อนเดี๋ยวพี่โยต้องหาซื้อถ่านใหม่แล้วจ้ะ
ผงนัวจ้ะ
เวลาแกงอะไรมันไม่ค่อยเดือดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะจ๊ะมันได้แต่เป็นหุยขึ้น
มันจะเป็นบวบจ้ะ บวบหอมนะจ๊ะ ปลาหมึกจ้ะ
นี่ก็เป็นปลาหมึกที่ว่าพี่ซ้อนส่งมานั่นจ้ะพอดีเลย
<laughs>
เอามาใส่กับแกงอันนี้ก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนของน้องแนนเลยเด้อจ้ะนี่
ใส่ปลาหมึกอร่อยเลยจ้ะ นี่น้ำปลาไม่ต้องใส่เนาะจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวจะได้ความเค็มจากปลาหมึกกับปลาร้าแล้วจ้ะ
เราก็ต้องชิมก่อนอยู่ดี <laughs> โอ้ยไฟก็ไม่
นั่นเด้
นั่นเลย
จ้ะเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะจ้า
ไม่เดือดจักที <laughs> มาจ้ะแกงก็สุกแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าไม่เดือดดอกจ้ะนี่ <laughs> แต่ว่าพวกเห็ดกับหน่อไม้ก็ต้มไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะนี่
ปลาผงเลยจ้ะ
อืมใส่ลงไป มีปลาผงอย่างเดียวนี่มีใบอะไรได้ใบผักชะอมได้ด้วยจ้ะนะ
บะชะอมก็ลูกโดด พริกสดอะจ้ะ
บางทีแม่ครัวก็อาจจะลืมอธิบายให้ฟังเลยจ้ะพอรีบทำหลายแต่พี่โยต้องเป็นว่าคนมาพูด เอ่อแนะนำอีกทีหนึ่ง
เสร็จแล้วก็โหระพาเลยจ้า
อันนี้ก็เป็นแกงสมุนไพรไปเลยจ้ะนี่ ใส่รวมหลายอย่างนะจ๊ะนี่ อืมเป็นตาแซ่บแท้จ้ะนี่ ถ้าอยู่ใกล้ๆมากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะนี่นะ
จ้ากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า
นะจ๊ะได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้ะนี่
ตามเอาเองตามเอาเอง
เอาช้อนตักแกงอีก
น้อง
เอา
แกมแนะนำเมนูด้วยน้องแกมเนี่ย
อืม
แกง เปิดหน่อไม้ค่ะ ผัดกะเพราไก่บ้านค่ะ ปลาร้าทอดค่ มากินข้าวกับน้องแกนะจ้า
มาจ้
แนะนำ
อะ
า
เมนูจะคือจะจะเยะ
ไรเราเต็มชามหนู
จักอะไรเอื่อยเฉอยเถอะ
อืม
จะสวัสดีรอบสองดานั่นน่ะ
ยืด
มา
ยืดใหญ่เลย
ปะ
นี่อืม
มีปลาหมึกเลยนะ
โอ้ยใส่ชามอะไรเยอะแยะ
อันเดจะเด้อมากินข้าวด้วยกันนะจ้ะวันนี้เดี๋ยวนี้หิวข้าวเลย
หนูย่างให้มา
โอ้ย สวัสดีจ้ามาได้จ้ามากินข้าวกับพี่โยได้จ้ะนี่ได้เวลากินข้าวแล้ว ปลาร้าทอดนี่ก็ ยิ่งนานวันยิ่งอร่อยด้วยจ้ะนี่
เอ้าน้องแก้มกินเฮ็ดคุณคุ้มได้
มันไม่ขมอ่ะ
คุณแค่
เดี๋ยวป้าจะต้องขอลอง เดี๋ยวว่าขอนี่ก่อน หิวแหละหิวแล้ว
มันไม่ค่อยขมนะ
ถ้ามันหวานน่ะมันจะอร่อยมากเลยนี่แหละอันนี้น่ะถ้ามันไม่มีขมมากมันก็อร่อยมันเป็นกรุบกรับกรุบกรับดีน่ะมันกินมันเหมือนเห็ด เห็ดหอม
มา ป้าขอทดลองสิ
บางคนเขาต้มเขาก็ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ขมเลยอร่อย
อืม
นกกินจะหนาไหมน่ะหรือกินเห็ดด้วย
ในโรงล่างคือทุกสิ่ง
กินเห็ด กินเห็ดไง
อ๋อแกงกินเห็ดได้ก็แสดงว่าไม่ขมจริงๆเลย
หายมันแหละไม่มีดอกไม่ขมดอกแม่
อร่อย
อร่อยเนี่ย
กินได้นะ
ใช่ลองกิน
ขนาดแม่ไปกินกับบ้านเจ้าเจอแม่ยังละหนี้เลยเถอะมันขมจริงๆ
อร่อยไหม
อืมอร่อยดี
ไม่ขมเลยจืด
กรุบกรับกรุบกรับดี
เห็ดจืดอะมันไม่ขม
อืม
แต่ดีนะหนูมีอันนี้
มันจะจัดเด้อมากินด้วยกันจ้ะ
มันมีความ
อร่อยดีจ้ะนี่
อร่อยอร่อยจ้ะ
ต้องแน่ต้มแบบว่าจืดสนิทเลย
ต้องให้แม่ทำนะนี่ จืด
อืม
พอดีเลย
ฝีมือ
อืม
แม่ไม่ได้ต้มพี่จริงนะพี่ก้า แต่แม่คนบอกสูตร
อืมไม่มีขมเลยจ้ะนี่
สูตรป่าอืมนี่ป่าอร่อยด้วย สูตรป่ามันมันเหมือนไม่มีเลย เป็นพิธีน่ะ
มันเป็นฝาขวดเรียบร้อย
อืมถ้ามันเป็นสูตรป่าโดยก็เลย
แต่หนูชอบน้ำมันมากกว่า ชอบ
อืมอร่อยจริงๆจ้ะนี่
อร่อยมากจน
เสียงโทรศัพท์
สมก็หิวเลย
มีแต่ตัวมาถามคุณงานนั่น ดูสิค่ะ ผมก็หิวผมก็หิวนี่
กินกระลูกโดด
มัน
แซ่บๆจ้ะนี่
มันกินแกงหน่อไม้
มันพูดนับนับนับดี
อืม
ถ้าพี่โยกินได้ก็แสดงว่าจืดของแท้
ถ้าหนูกินได้นะ
เอาแกงกินได้ก็แสดงว่าจืดจริงๆ
เพราะทุกที่หนูจะไม่กินเห็ดขม
เดี๋ยวถ้ารอบหน้าไปหามาได้เดี๋ยว ทำอะไรทำ
แต่ว่าขาเพชรเดี๋ยวนี้
ก้อยทำนั่นอีก
แม่ว่าขาเพชร
ขาเพชร
ลูกโดดได้ครับ
หนูชอบ
ลูกโดดนี่ เพชรกว่าเก่าอีกให้กินลูกโดด
ไม่กินไก่ลูกโดด แบบอยู่
ยิ่งกิน
กินตอนเฮ็ดการลูกโดดเนี่ยอร่อย
นี่ปลาหมึก
เห็นแต่ลูกลูกงดขา
นี่ไงก็นี่ไง
อืม
เอา
จะแบ่งครึ่งเอานายอยากกินมั้ง
แกงเห็ดเผาะ
แล้วใจดิบหรือใจต้นนั่นน่ะ
ใส่ที่หลัง
นี่
ลืมใส่
แกงเห็ดเผาะค่ะ
เห็ดเพาะ
งานพี่โยแบ่งครึ่งกินก็ยังเชิงออกรสเผ็ดอ๋ออร่อยจริงเลยจ้ะเนี่ย อืมอะไรจ้ะ
แซ่บมาก
ตอนเห็ดหายหมดแล้ว
แต่ก่อนนี่ พี่โยไม่กินเลยจ้ะเฮ็ดพึ่งขมเนี่ย
หนูก็มากิน
มารอบนี้น้องแนนทำแบบว่าได้จืดสนิทจิตเชื่อจริงๆจ้ะ
ต้มใส่กับมะเขือพวงเลยจ้ะ
โอ้
สองน้ำเองเนี่ย
มะเขือพวงสองน้ำเหรอ
ก่อนไม่เช็ค
อ่อน อ่อนโอเค
อร่อยอ่ะ
เออ
ชอบเลยอันนี้
อืม
มันไม่มีความขมเลย
ตอนตอนเทศมันใหญ่ง่ายเลยไปนั่นเลยมัน
เห็ดมันจะจืดไปเลย
นั่นเลย
นี่แหละปีนี้หามาจะจะได้แบบว่า
รู้วิธีทำจืดแล้วเนาะ สงสัยต้องใส่คนต้มคนเดิมมาต้มแหละ น้องจริงก็น้องกา
ซอยกัน
มันกินแล้วมันจะนุบนับนุบนับอะโดยดีแต่ตอนเทศน่ะ
อย่าพริก พริกก็เม็ด <coughs> พริกก็เผ็ดจริง
แม่กินนี่ยังก็ยังเผ็ดเลย
ปลาหมึกก็อร่อยดีปลาหมึกใส่กันนี่ก็ไม่ได้แบบเสียรสชาติอะไรด้วยจันอร่อย
เข้ากันเลย
เห็ดมันเด้งดึงเด้งดึงในปากเลย
อืม เอาขาไปตั้งไม้สอนตอนเฮ็ดเมื่อละ
ใช่งั้นอร่อยเลยมีแต่คนชอบ
อย่างดึงมันตะไลเดอร์ไหมนะ
<laughs> เด้งดึง
อืม อร่อยจริงๆนะจ๊ะเนี่ย
เหมือนเยลลี่เลย
นาทัดเผ็ดไก่ยังเผ็ดเผ็ดเหมือนเจ้า
เพชรทั้งพริกเพชรทั้งใบกะเพรา
แม่เองเผ็ดจริง
ขนาดฉันว่าให้กินเผ็ดฉันยังโอ้
ๆแม่จนโอ้
ตัวขนาดตัวเจ้าของคนผัดเองยังกินไม่กินเผ็ดทำไมยังผัดเผ็ด
ต้องไปกินอย่าง
ก็ใส่ไม่รู้ในใบกะเพราอ่ะกะเพราโขกน่ะมันจะเผ็ดอยู่แล้วไม่รู้แล้วอ่ะ
ว่าไม่ค่อยกินแบบกินแต่ข้าวไม่ค่อยชุน เด็ดก็ได้เอาหมดเลย เผ็ดทีนี้
เผ็ด ขนาดมากินยังกินได้ยักคำ
อืม
ตอนนี้ก็อร่อยเลยกินหมดเลยที่ตักแผ่นสาก ตักห่อเข้าไป อืม
มันจะจะเด้ออร่อยอร่อยจ้ะ เผ็ดนุบนับนุบนับดีแต่แต่
เสียแรงก็สิไปหาเหนื่อยเลยเดี๋ยวจ้ะนี่
อร่อยมาก
วันนี้จังก็ไปหาเข้าลงป่ากันหรอวะ คุณไปหาดีว่าน้องแน่นไม่ไปลงป่าจ้ะคะ
คุ้ม ไปแล้ววะ
เดินล่า แซ่บๆจ้ะนี่ อืม
ถ้าต้มจืดแล้วกินก็อะไรได้หลายอย่างเลยจ้ะกินก็ส้มตำก็อร่อยมาชามาเที่ยงนี่น้องแน่แล้วมาตำส้มตำแล้วจ้ะ
อร่อยอร่อยจ้ะ
อร่อยอ่ะ
ถ้าลงปลาได้เฮ็ดมันก็พอคือนะ
ส่วนมากลงปลาจะได้เฮ็ดนะ คนแม่ลงพระบ้านเองยังได้ เห็นกุเลยจะหาทางออกไม่ดู ปลาเจะโค้งน่ะจ้ะแต่ว่าเมลี่ก็หลงของมันฝนตกที่มันมองไม่เห็นตะวัน หลงสองคนก็เพื่อน
ปลาบ้านเองยังว่าหาทางออกได้ง่ายแม่ไปกับเขานี่เหมือนกันหมดเลยอ่ะ
มันไปมันก็ มันจะไปมันเปล่าไปนู่นน่ะดิน้องจานดิ
เออมันก็
ที่นี่ก็ถ้ามันมันหลงแล้วมันงงไปหมดน่ะ
ก่อนเลย เว้นแต่ไปถึงทางที่เองจำได้มันถึงจะ
แจ้งว่าถ้าลองมาจำบนได้เดี๋ยวแม่เขามาลงไปถึงนาแม่ลี่ยังมืดตึ๊บอยู่เลย
ตอน อย่าใช้พาลงไม่เห็นได้เฮ็ดเลย <laughs> นั่นน่ะพาไปหลงอยู่
ก็เข้าหมด
อุ้ย
อืมแกมาลอยจริงเลย
โอ้อร่อยจริง
อร่อยหน้ามัน
อร่อยจริงอร่อยจัง มาใหม่รสปึงเด็กเก่งกิน
รักดีกว่า
แกมซื้อช้อนแล้ว
เอาลงไปนะ
แล้วพี่โยไปเพิ่มแกงก็จะอร่อยแซ่บๆเลยจัน เนี่ยตักใส่ถุงไว้จักถุง เอาไว้ไปกินกันโรงพยาบาลพวกคนก็เพื่อนก็โรงพยาบาลก็เห็นแต่หามาก็อยากกินแกงเลย
เอ๊ะมันมีเหรอ
อยากกินแกงเผ็ดขมนี่เลย
แบบนี้หรือแบบ
น่าจะเป็นผึ่งหวาน ผึ่งหวานอร่อยจริงๆเนาะน่าจะมีอย่างนั้นนะมากๆ
บ้านเองอ่ะก็มีแต่เดี๋ยวของออก
มันก็แปลกเนาะมันมีหวานมีขม
แต่ปีที่แล้วเขาเก็บเยอะจะเก็บมีนี่น่ะ
หน้ามัน
ว่า
หน้ามันเหมือนแบบ ขนมอะ
เฮ็ดยูคายังเปลี่ยนตาออก
มาดูปีนี้จะออกไหมเนาะปาน เคยออก น่าก็น่าจะออกนะมันเคย
ค่ะก็อยู่ค่ะไม่แม่
ไม่มาถึงเฮ็ดเฮ็ดพึ่งขมเนี่ยมันเปลี่ยนตาออก
เฮ็ดพึ่งพึ่งขมเนี่ยจะออกเฉพาะจะเป็นพุ่ม
เออ เออ
ถ้าโล่งๆก็
แต่ก่อนนี่บ้านเองไม่รู้กินกันก็เห็นกันก็
โล่งๆก็ไม่ค่อยออก
แต่ตอนนั้นมันก็โล่งเด้มันต้นใหญ่ตุ้มเจือน
ว่าแต่เฮ็ดเมานะนี่ว่าเป็นเฮ็ดอาหารนะ ว่าเป็นเฮ็ดอาหาร
โอ้โอ้ อืมอร่อยจริง
เด็กก็เพชร
ที่พี่โยพูดว่าอร่อยจริงอร่อยจริงนี่คือมันอร่อยจริงนะจ๊ะเนี่ยไม่ได้ว่าแกง ยอน้องแน่หรือว่าอะไรมันจะมันอร่อยของแท้เลย
มันแทบไปมีหลุดหลุดผมเลยนะจ๊ะ
ตามรักพี่โยไม่กิน ของ ผมอยู่แล้วเลยจ้ะ
ขนาดวันนั้นไม่เรียกแกงหัวตันเอาผมนิดนึงไม่ยอมกินเลย
ถ้ากัดลงไปแล้วคือรสชาติขมในพี่โยก็ถอยก่อนเลย
พอทุกครั้งหนูจะให้ไปช่วยชิมก่อนแต่เราชิมก่อนชิมเองเลย
อืม
เฮ้ยอร่อย
ชิมก่อนป่าเลยอร่อยก่อนเลยเนี่ย
เนาะ
อีกก็เผ็ดจริง
ตรงกับที่พี่โยนึกหิวเลยจ้ะบ่ะจะกินได้ไหมเนาะนี่ถ้าทำแกงแล้วนี่อยากกินจริง
มันโดด
เป็นกังวลมดวันใช่ไหม
เอ็นเอ็กโคไก่ ก็กินพริกอันนั้นไปเด็กเผ็ดเลย
ๆออกหูเลยอะ
ลูกโดดเผ็ดเลย
แกง
ไปช่วยเลยติดใจพี่กันนี่ ไปช่วยเลยติดใจพี่กันนี่
อันไหนอะ
อืม
ก็นี่ไง
ไปช่วยเลยติดใจ หมดเลย
พริกแต่ อืม
มันเผ็ดไปแล้วมันดาดมันดาดโหงเลย มันเด็ดจะเป็นลูก
ตอนเทศก็ยังหลอนๆอยู่เลยจะไปตักมาจากหม้อ <laughs> กินไปก็ได้ อืม
คิดเลย อืมเป็นอะไรที่อร่อยมาก
อืมแซ่บ
กินหมดคนเดียวเลยเหลือห่อหนึ่งอ่ะ
ยายด้วย
อืม ผมได้ชิมเลย อืม
ว่า น่าจะเผ็ดไอ้ โหล่นแกงกัน โหล่นพริกกู
ๆออกคูเงี้ยวเงี้ยวเลย พี่โยยังออกคูเลยเด้อจัน ดูไม่ไหวแหละพริก แข็งก็ร้อนดาเพชรดาอีก
หัวไก่กับเพชร
หัวไก่นี่แต้ไม่ลงเลยพอถูกไปนั่นแม่เผ็ดหยาดเลย
หนูรอดตัวคนเดียว <laughs>
หม้อแกงนี่ตอนดู ตอนต้มเนี่ยมันจะไม่เผ็ดนะจ๊ะแต่มันจะไม่ร้อน แต่พอปรุงออกมาวางไปแล้วนี่ขนาดพี่โยไปตักมารอบสองนี่ยังร้อนอยู่เลย ออกคูเหมือนกันเลยนี่
แม่ที่แต่อันแกงใหม่ชาติเผ็ดอันนี้
เนี่ยทำไมยังเพชรของกู
เผ็ดไอ้นี่ดิเผ็ดลูกโดดนั่นได้ไปเอาลูกโดดมากินน่ะ
ว้าย
เห็นนั่นเลยกลัวเห็นว่าเป็นหน่อไม้ดากเลยกลัวเพชร
ร้อนท้องวาบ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 เลย
เลยแบบ
ร้อนท้องวาบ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 เลย
เลยตำพริกมาเยอะ
อืมสิ่งเนี่ยนั่นต้องแกงให้รสชาติมันออกนั่น เออ
นี่แม่บอกแม่จุกแล้ว
กระจุกเราเลย
วายจุกนะ
เดี๋ยวว่าจะห่อมุกเลยจะห่อมุกกันไหนมาห่อ ห่อมาก็เหรอ
ก็ว่าแม่ห่อไม่ทันเย็นเริ่มไม่ห่อแล้ววะ
เมื่อวันนี้จะห่อทันไงเนาะแม่ยังหาอะไรในนั้นอยู่ ตรงมันจอง
เห็นว่าแม่ไม่รับปากแกเลยนั่นละวะ
โอ้โอ้ลูกโดดทำเหตุ
ก็ได้มาสองตัวเลยมายำเจอน่ะอู้ไปหน้าพอดีเลยให้มาต้มให้ปลาใหญ่ก็มียายตัวนึง
กินทำไมก็ไม่
ได้อะไรนะ
ปลาช่อนตัวเท่าแก้วอ่ะน่ะ
อ๋อ
กินทำไมก็ไม่รู้
สองตัว
โอเคพระยาย
มันก็ได้ปลาไหลเกิดได้ปลาดุกสองตัวไปสนสองตัวว่าจะหาหน่อไม้มาเสียงก็เป็นหาเลย บอก
ที่แรกถ้าไม่ได้หน่อไม้ตัวก็จะเอาหน่อไม้อันกระบาดน่ะมันเหลืออยู่
ว้าย
แต่มันก็ไม่อร่อยเท่า
โอ้
หน่อไม้สดนั่นแหละ
อร่อย
ความเผ็ดอยู่กับไฮเลยพริกขี้หนูนี่เผ็ดจริงๆเนาะ
พี่โยเพชรลูกโดดแต่จันนี่ไม่ได้เพชร
ใครเนาะเอาหนูพริกขี้หนูนี่เด้อปลาพึ่งดินี่เอามาให้
แองอะไรนะ
โอ้โห
มันออกหู
กินกินกินเห็ดไม่ขมแต่กินน้ำขม
จะออกติดขมกะลิ่น
ใช่มาที่กระปากเองเลย
แต่ไม่นานไงแต่มันขมไม่นาน
อ้าวทำไมหนูกินน้ำหนูไม่รู้สึกอะไรเลย
ทุกทีนี่กินน้ำนี่ขมเป็ดเลยนะแต่มันขมจริงๆนี่
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยต้องตั้งสติก่อนก่อนจะพูดนะจ๊ะแค่เพชรหลาย ก็พามาดูสูตรการแกงไอ้เห็ดผึ้งขมใส่หน่อไม้สดของน้องแนนนะจ๊ะเป็นแบบแกงเปลือกเลยจ้ะ พี่โยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยและ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
รัก เอฟ ซี คนค่ะ